การเตรียมตัวการสอบทุน ep.2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราสอบผ่านทั้งสองช่วงแล้วนะครับ เราก็จะได้พอร์ตมาดูแลนะครับ แล้วก็เขาจะแบ่งผลกำไรของการเทรดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากกำไรที่เราทำได้นะครับ และเขาก็จะคืนค่าสมัครสอบให้ด้วยนะครับ ถ้าคนสอบผ่านแล้วนะครับ หลังจากที่เราทราบเงื่อนไขของการสอบแล้วนะครับ เรามาวางแผนข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สองคือการวางแผนการเทรดให้สอดคล้องกับเงื่อนไขการสอบของแต่ละกองทุนนะครับ อ้อพอดีลืมนะครับ ลืมเงื่อนไขการสอบของ FTMO อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเขาห้ามเปิดออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนการเทรดให้ดีนะครับ ห้ามเปิดออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะครับ มาดูในส่วนของแผนการเทรดเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะครับ เป็นแผนการเทรดที่ผมวางแผนไว้ให้สอดคล้องกับการสอบครั้งนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิดออเดอร์ให้กำหนดการสูญเสียหรือ position sizing นะครับ ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ในหนึ่งวันผมจะเทรดเสียได้แค่สองครั้งนะครับ ต่อมานะครับ อาร์ อาร์ หรือ Risk and Reward ผมจะให้อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ข้อต่อมานะครับ ผมจะเช็คตารางข่าวทุกวันนะครับ ก่อนเทรดนะครับ เช็คตารางข่าวจากในบัญชีของ FTMO ได้เลยนะครับ แล้วก็วางแผนช่วงเวลานั้นไม่เปิดไม่ปิดออเดอร์นะครับ อย่าลืมเรื่องนี้เป็นอันขาดนะครับ ไม่งั้นบัญชีคุณจะเป็นโมฆะนะครับ ถอนเงินไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะปิดออเดอร์ภายในวันนะครับ ผมจะไม่ถือข้ามวันนะครับ เพื่อเป็นการฝึกนิสัยให้เราไม่ถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะครับ ข้อต่อมาผมจะเทรดตามตะกร้าค่าเงินเทียบ ยี่สิบแปด คู่เงินเสมอนะครับ ตามเทรนด์ของตะกร้าค่าเงินนะครับ เพราะว่าเราเป็น day trade นะครับ เราจะถือยาวไม่ได้นะครับ หากเทรนด์ไม่แรงหรือไม่มี volume พอ ราคาอาจจะต้องแกว่งหรืออาจจะต้องรอเวลานะครับ และอาจจะส่งผลให้เราปิดออเดอร์ได้ไม่ทันเวลานะครับ ต่อมานะครับ ช่วงเวลาการเทรดนะครับ ผมจะเทรดในช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับ จนถึงสี่ทุ่มนะครับ จะเป็นช่วงที่ volume เข้ามาในตลาดสูงที่สุดนะครับในวันนะครับ หลังจากการศึกษาเตรียมตัวในสองข้อข้างต้นแล้วนะครับ ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมข้อสุดท้ายดังนี้นะครับ นอนให้พอนะครับ ทบทวนระบบเทรดที่เรามีให้มั่นใจเสียก่อนนะครับ และสุดท้ายเตรียมบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะครับ ในการที่จะใช้จ่ายเงินค่าสมัครนะครับ และก็ถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในคลิปสมัครสอบเลยนะครับ